เมื่อถึงคราออกเรือน ด้วยอยากมีเพื่อนคู่คิด แอบหมายใจคนใกล้ชิด เป็นคู่ชีวิตรื่นรม แม่ดอกสโน ช่อนี้ ขอฝากไมตรีจากใจ จะอยู่ดูแล รักใคร โปรดจงเชื่อในคารม จะเสียเงิน สักกี่กอง จะเสียทองสักกี่หาบ จะหา มาเรียงปูราบให้ซึ้งทราบเหมาะสม ถึงเสียเงินทองกองโต ขอเด็ดดอกสโน เชยชม
นี่หรือคือเรื่องที่เองอยากจะบอกกับข้าเนี่ย
พี่ดิน
ในดินมาก็ดีแล้ว คงได้ยินกลอนที่ฉันร้องแล้วใช่หรือไม่ กลอนที่กระผมร้องเมื่อครู่ คือความในใจที่กระผมอยากจะบอกท่านเจ้าคุณขอรับ
ข้ารู้ว่าเองพึงใจแม่สโหนมานานแล้วพนม สโหน พนมมันเป็นลูกศิษย์ของพ่อ มันอยู่รับใช้ดูแลพ่อมานาน พ่อพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าพนมเนี่ยมันเป็นคนดี มันเป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจ จะหาชายใดที่จะดีเทียบเท่ามันเนี่ยยากยิ่งนัก สโหน พ่ออยากจะให้ลูก
กระผมเห็นด้วยกับท่านเจ้าคุณขอรับ พ่อพนมเป็นคนดี ถ้าสโนอยู่ด้วย ก็คงจะมีความสุข ส่วนตัวกับผม มันมีมลทิน ถ้าเทียบกับความดี กับผมก็คงพ่ายแพ้ตั้งแต่ยกแรก
พี่ดิน
แต่กระผมจะไม่ยอมยกสโนให้กับใคร ถ้าชาตินี้ กระผมไม่ได้ครองคู่กับสโน กระผม ก็ขอยอมตาย